สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผม เข้าสู่ตัวของรายการ สตรีมเมอร์พอเพียงครับในวันนี้ครับ
แม่หนูกลัว
สตรีมเมอร์พอเพียงอย่างโบ๊ท anibon ก็จะมาสอนทุกคนในการใช้ประโยชน์จากสิ่งของรอบตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันนะครับ ว่าการใช้ประโยชน์จากสิ่งของรอบตัวนั้น เราสามารถทำได้อย่างไรได้บ้าง ดัดแปลงให้สุดท้ายที่สุดแล้วเราได้อุปกรณ์แล้วก็ความสวยงามอย่างสวยงามที่สุดนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับมาติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ ทีนี้หลายคนเอาโอเคผมเชื่อว่าตัวผมมาเป็นฝ่ายที่บอกว่าเสนอเรื่องข้อนี้มาเนี่ยจะชอบพูด argument นี้เยอะมากทำไมไม่ตัดงบส่วนอื่นแล้วกระจายงบให้ดีกับระบบการศึกษาที่รัฐใช้ในปัจจุบันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเห็นด้วยไหมผมเห็นด้วยก็คือว่ากระจายการศึกษาให้เท่าเทียมถูกไหมล่ะครับผมเอากล้องกูเป็นอะไรวะเนี่ยทุบบ่อยจนแบบกล้องแม่งนี่ละเดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยกล้องผมเป็นอะไรวะ สายรวมเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะกล้องผมเป็นอะไรวะนะเอาแป๊บนึงนะทุบเยอะไปเหรอ ทุบเยอะจนแบบมันรวนนะโน่แป๊บนึงนะกล้องพังมาพังอะไรวันนี้ ดูก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะสายน่าจะรวนสงสัยฝนตกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวก็แก้ตัวแบบเว็บแคมแป๊บนึงนะสักครู่นึงนะอ้าวหายยัง มันน่าจะพังแล้วอะหรือเปล่า อ๋อได้แล้วเหรอโอเคได้ยังอะหรือว่าแต่การจับแสงมันน่าจะพังอะ ออกมาแล้วว่าเป็นแป๊บนึงนะ โอ้เหมือนกับการจับแสงมันพังอะเหมือนการจับแสงมันพังอะนะไอตัวกล้องตัวนี้นะโอ้เชี่ยแล้วน่าจะเป็นอายุมาแล้วล่ะเพราะผมใช้ตัวนี้ในการไลฟ์มาประมาณเกือบ 4-5 ปีแล้วนะมันก็นานอ่ะอ๋อทำไมต้องมาพังวันนี้แล้วเนี่ย <laughs> อะไรวันไลฟ์สำคัญมาพังมันน่าจะไปแล้วล่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่ามันก็นานแล้วอะฮะกล้องตัวนี้อายุกี่ปีแล้วอะมัน จะ4 ปีแล้วมั้งโอ้แต่ประเด็นคือว่ามันมาแบบมาเดสมอลเล่วันนี้นั่นแหละครับผมนะ
A few moments later.
เอาเงินที่จะเติมเอฟโก้ไปซื้อกล้อง้ใหม่ได้พอดีเลยปู่ปอลอกล้องไอ
โอ แย่แล้วเดแล้วมั้งครับกล้องผมอุ้ยกล้องไปแล้วว่ะดูดิ <laughs> ทีนี้ขาวเลยครับผมนะ ทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะโอ้แย่แล้วนะเนี่ยกล้องผมไปแล้วนะเนี่ย iPhone หรอ iPhone มันไม่ค่อยดีอ่ะครับผมนะผมเคยใช้อยู่คือระบบมันแอสมากเลยอ่ะลงไปซื้อกล้องเลยโอ้โหคุณพูดอย่างกับผมจะลงไปซื้อแบบเป็นแบบไอติมกินเนาะ แหม <laughs> มันคือพูดอย่างกับหากล้องหาง่ายกว่าซื้อไอติมกินเนาะใช้แอป iRuin Webcam เหรอ ลองดูดิ Use your phone camera as wireless webcam on your PC โอเค มี App Store อยู่ใช่ไหมโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวสักครู่นึงเดี๋ยวผมลองทำดูก่อน แล้วก็ทีนี้เนี่ยเฮ้ยได้ว่ะ เยส เดี๋ยวก่อนนะ โย เฮ้ยได้อยู่ เดี๋ยวเฮ้ยได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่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 แป๊บนึงนะ Here we go boys พวกคุณพร้อมยังฮะพวกคุณพร้อมยังแป๊บนึงนะถ้าพร้อมแล้วนะครับผมนะ1 2 3 Yeah บูซี่ เฮ้ยนี่ epic อยู่ แสงสวยไหมได้อยู่ได้เลยใช่ไหมตัวเนี้ยเปลี่ยนมุมใหม่ในไลฟ์น่าดึงดูดขึ้น ไลฟ์มีความแบบเรียกว่า moist เพิ่มมากขึ้นนะตรงนี้นะครับผมนะผมก็เคยมีโอกาสในการได้ใช้แบบเป็นมุมอย่างนี้บ่อยนะจริงๆแล้วว่าถ้าพูดตามตรงนะฮะดูเป็นสตรีมเมอร์มากขึ้นเอาที่ผ่านมาเป็นอะไรฮะ <laughs> ที่ผ่านมามันไม่ดูเป็นสตรีมเมอร์ที่ผ่านมามันดูเป็นอะไรฮะ ดูเป็นขี้แพ้หรือว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกว่ากล้องดีอ่ะแล้วแบบว่าทุกอย่างมันเปลี่ยน ต้องคอมเมนต์อย่างเงี้ยกล้องดีแล้วคนมันเปลี่ยนแล้วสมีมันจับใช่ไหมยู เนี่ยผมตัดขอบออกแล้วเฮ้ยสวยเลยนะเนี่ยเอ้ยก็ดูดีนี่ใช่ไหมอ่ะทุกคนเนี่ยนะครับผมนะ
ขอโทษนะปู่อย่าลืมกดรับนะเดียวเกมตีกลับแต่มุมมองนี่เหมือนดูช่องรีแอคเลยนะ 555
อ๋อเหรอเหมือนช่อง React จริงครับผมนะใช่ไหม <laughs> มุมมองเหมือนช่อง React นะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมนี่นะคุณเรเดนะแม่งแป๊บนึงแต่อยู่มุมนี้แล้วแม่งเหมือนกับดูหัวล้านแป๊บนึงนะดูหัวล้านมากเลยนี่ต้องอย่างนี้นี่สวยเลยใช่ไหม อย่างนี้สวยเลยแต่มันก็ดูนี่อยู่นะมันดูเตี้ยๆอยู่แป๊บนึงนะดูมีความเป็นช่อง spoil มากขึ้น <laughs> ไอชิบหาย ดูมีความเป็นช่อง spoil ขึ้นอ่ะตรงนี้นะใช่ไหมอ่ะ เวลาเปลี่ยนมาเป็นแบบมุมแบบนี้นะแต่จะเหมือนช่อง spoil จริงอะไรจริงว่ายิ่งถ้าเกิดว่าแบบผมไอ้ทำในจอหลักเนี่ยแล้วแบบว่ามาอยู่ตรงมุมนี้นี่คือแบบโหใช่เลยอ่ะมันคือไม่คือช่อง react ช่อง spoil เลยใช่ไหมฮะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับกับผมนะโบริบทนะครับ Let's go วันนี้ครับผมจะมาเล่นเกม Among Us ให้ดูกันผมจะมาเล่น Among Us ตอนตี 3แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าวันนี้เราจะเจอผีกี่ตัวนะครับใช่ไหม <laughs> แม่งเหมือนอยู่เลยเนี่ย <laughs> แม่งเหมือนพวกช่องแบบ spoil แบบไม่ได้มากเลยนะครับผมนะเฮ้ยแต่มุมดูดีเลยใช่ไหมอ่ะพอปรับแสงมาเป็นอย่างนี้นี่คือแบบสวยเลยเฮ้ย iPhone มันก็แบบพิเศษอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาใจนะวะ เพราะมึงนี่คือแอปมันแบบแอปมันฟรีมันอะไรอย่างนี้เลยถูกปะเฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาใจนะวะ ซูมมาใกล้หน่อย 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 จะได้เห็นแบบเป็นแบบขี้ฟันผมแบบอย่างชัดเจนนะฮะ Do you like my pussy? Yes. Do you like giving a pussy?
ไอ้เหี้ยแต่มองมุมมองนี้ไม่เหมือนคนโรคจิตเลยเหมือนกับคนกำลังแอบส่องกางเกงในเลยอยู่นะเนี่ยเอาจริงวะปูลองอะไรเนี่ย <coughs> มองจ้องแล้วกลับมามองกล้องอีกทีซิเพราะมุมนี่ช่องเกมมันแบบแคปมีมได้เลยเหรอหมายถึงอะไรฮะ อ๋อ แบบเป็นอารมณ์แบบนี้ใช่ไหมฮะแบบนี้เล่นเกมอยู่แล้วแบบว่าไปเลยดิไปเลยไปเลย กูบอกให้ยิงไงไอสัตว์แม่งเลยทำไมไม่เข้าเป้าวะไปเลยไปเลย let's go เฮ้ยเข้าดิเข้าดิไปเลยไปเลย ไปเลยเฮ้ยมุมมาแล้วเว้ยเฮ้ยได้แล้วเว้ยมึงเอาเว้ยยิงยิงยิงมันยิงมาเลยเอาละเฮ้ยได้เลยมึงเฮ้ยมึงเฮ้ยระวังระวังระวังได้แล้วเว้ยได้แล้วโอเคโอ้ โหกำลังมาเลยมึงโอ้ยเหี้ยเค เข้าแล้วเป็นไงล่ะมึงเออใช่ไหมมันเหมือนเลยถูกปะ เนี่ย <laughs> มันเหมือนมากเลยว่ากับตัวมันเป็นจะเรียกว่านะช่องแบบเป็นอารมณ์แบบแนวแบบเล่นเกมแบบ FPS อะไรอย่างงี้ถูกปะใช่ไหมฮะความรู้สึกปู่เหมือนชาวล็อกเอาจบแล้ว <laughs> กูล็อก let's go กูล็อก กูล็อก let's go Pussy I want some pussy แต่อย่างงี้มันดูดีกว่านะ นี่
ถ้าตกแต่งบ้านให้ดูเป็นสตรีมเมอร์มากกว่านี้ ปู่คงจะดูน่าสนเต้มากยิ่งขึ้นจริงๆ
อะไร ไอ้เนี่ยอะไร เนี่ยต้องตกแต่งม่านเนี่ยมันดูเป็นสตรีมเมอร์กว่านี้ถูกป่ะจริงๆผมปิดม่านก็ได้นะเดี๋ยวลองปิดม่านดูนี่ปิดม่านเป็นฟ้าๆหน่อยใช่ไหม โย let's go เฮ้ย แป๊บนึงนะ เหมือนกับของพังก็เราเจอทองว่ะใช่ไหม คือประมาณว่าตอนแรกอะนะตอนแรกคือเราไม่คิดว่าแบบเราจะไอ้นี่เราซื้อเว็บแคมใหม่อะไรไงนะแต่กลายเป็นว่าถ้าเราพลิกแพลงอะไรใหม่นิดนึงเนี่ยนะบางทีเราจะได้เจอขุมทรัพย์ก็ได้ใช่ไหมครับทำไปเล่นไปอ่ะเนาะ จากที่ตอนแรกเรารู้สึกว่าแบบว่าเฮียเว็บแคมกูแพงกูต้องไปซื้อเว็บแคมใหม่แล้วอะไรนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วล่ะจะไม่จำเป็นต้องซื้อเว็บแคมใหม่ก็ได้ในเมื่อสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็สามารถพลิกแพลงแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้อะไรอย่างงี้ถูกไหมล่ะครับผมนะใช่ไหม เนี่ยนะลองดัดแปลงลองพลิกแพลงอะไรต่างๆนานาดูเราก็จะหาโอกาสในชีวิตของเราได้เองใช่ไหม ว่า เฮ้ยข้อคิดนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ยเป็นข้อคิดที่แบบว่าดีมากเลยมากใช่ไหมล่ะครับผมนะ ที่แบบว่าเราก็คือสามารถที่จะพลิกแพลงจากสิ่งรอบตัวได้อะไรได้นำมาประยุกต์ใช้มันถูกต้องนั่นแหละครับคือศาสตร์ของการพอเพียงครับผมนะ อ๋อเสื้ออยู่ข้างนอก ลืมไปเสื้อซักอยู่ นี่ฮะรักพ่อ ไม่อยากให้พ่อ ใช่ไหม ดูไว้ใช่ไหมถูกไหมนิ้วใกล้หน้าชิบหายจริงไหม Yes! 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 I like it! Yes! แต่เมื่อกี้ทำเป็นมีมได้เลยเนี่ย ถ้าใครไปตัดดีๆหน่อยนี่คือแบบแม่งคือมีมเลยนะเอาจริงเลยวะ That is a meme moment over there นะฮะ
ไม่มีมุกอัดตุกตาบนเตียงงั้นหรือ Why are we still here มุมนี่มุกคลาสสิกหายไปเยอะเลย No man no man เอามุมเดิม
น่ารักครับผมนะ
PLS
ไม่มีมุมอัดคุกคามบนเตียงแล้วหรอ Why are we still here มุมนี้คลาสสิกหายไปเยอะเลย No man นะครับผมก็คือเอามุกเดิมหรออ๋อไม่มีมุกบนเตียงแล้วใช่ไหมอ่ะมาหลับบนเตียงไม่ได้ทำไมจะไม่ได้ได้ดิทำไมจะไม่ได้ฮะถ้าเราพลิกแพลงหน่อยฮะ เราเรียนรู้ศาสตร์ของท่าน เราพลิกแพลงได้ ทำไมเราจะพลิกแพลงไม่ได้ทำไมเราถึงจะไม่สามารถกลับไปมุกเก่าได้ครับผมในเมื่อเราเนี่ยเรียนรู้ศาสตร์ในการดัดแปลงศาสตร์ในการที่เราจะใช้สิ่งที่เรามีอยู่อย่างจำกัดเป็นทรัพยากรที่คุ้มค่าที่สุดที่เป็นไปได้ทำไมจะไม่ได้ครับผมนะ ทำไมจะไม่ได้ What we can do it? Yes. Hey. Hey, you like it? ทำไมจะไม่ได้ ต้องดัดแปลงเป็น ต้องรู้จัก ในการที่จะใช้ประโยชน์จากสิ่งรอบตัวไม่ใช่ว่าสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะทำแต่สิ่งเดิมๆไม่เคยรู้จักดัดแปลงสิ่งที่รอบตัว สิ้นเปลือง
ปู่ใจเย็นนี่แม่งน่ากลัวกว่าหนังร่างทรงอีกนะไอ้ฉากคลานบนเตียงเนี่ย
น่ากลัวหนังร่างทรงเหรอมาจริงวะ เดี๋ยวดิ จริงป่ะคะ น่ากลัวกว่าหนังอีกเหรอ ข้าจะเสก ให้อีนางจำปีเป็นเมียกู ข้าจะเสกอีนางจำปีเป็นเมียกู ถ้ามันเป็นเมียกูเมื่อไหร่ กูจะข่มขืนมัน จำปีจะเป็นเมียกูต้องซ้ายนะ นี่นะต้องซ้ายนะจำปีจะเป็นเมียกู กูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้มัน
我闹了，小哥哥来没有，听妹说来没有，脱下妹子没有哟一，扫戳戳来没有一哟，扫人身材。